ลาตินมีแฟนคลับว่าเขามีคนอื่นทำไงดีคะ เราก็หาคนใหม่ค่ะ
เขามีคนอื่นเราต้องยอมเขาด้วยเหรอคะ
เราก็หาใหม่ค่ะ
เขาหาใหม่ได้เราก็หาใหม่ได้
เขา ยัง จากคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้กันเลยนะคะ
ก็ไม่มีอยู่ดีค่ะ แค่เราฟังเยอะ โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวนะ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 เดี๋ยว
เราต้องอยู่ในห้องแบบนี้แล้วอะ
ทำไมอ่ะ
จมูกเสีย
เออ ทำไมหนูไม่ได้กินอ่ะ หรือฉันจมูกเสีย
มันเป็นมันเป็นไอมันเป็นไอ
อ๋อมันเป็นไอเอออะไรอะไร
ต้องใส่เยอะไหมอะคะ จริงๆมันต้องใส่ทั้งซองอ่ะแล้วที่อ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
ที่ละลายไอ้ท่อน้ำอุดตัน
ทั้งซองเลยใช่ไหมคะพี่ออม
ขอเอาไปแป๊บนึงนะทุกคน
โอ้แกได้ยินเนี่ยแกได้กินยังได้กินละได้กินยัง
โอ้ my god
ทุกคนพอดีล้างท่ออยู่นะคะ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันฉุนมากแบบเตะเข้าจมูกเลยหายใจไม่ได้
เออมัน ใช่ตัวตัวนั้นน่ะมันฉุนมากเลยตัวที่ล้างท่ออะ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นน้องพิมเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวมาแป๊บนึงขอออกนอกก่อนนะ หนูยังเข้าห้องไม่ได้แป๊บนึงแป๊บนึงมันแบบเตะจมูกจริงๆแบบหายใจไม่ได้
โซดาไฟเหรอ
ใช่ใช่เหรอมันคือใช่ใช่ไหม
เออมันมันคือเอ่อตาเออมันเป็นซองที่เป็นผงแล้วเอาไว้แบบอ่าใส่อะทุกคน
หยดหาในท่อ
ใช่
แล้วมันแสบแบบแสบมากมันเตะเข้ามาในจมูกอ่ะ
อ่า โอ้ จะล้างท่ออะไรฉันเธอน้ำท่วมห้องฉันมาสามวันแล้วให้ฉันล้างเถอะ
เอาพวกเราไปด้วยฮัลโหล อ๋อคือคือมีอะไรก็คือทิ้งทิ้งโทรศัพท์ไว้ตัววิ่งก่อน อย่าไปทนดมอันตรายงั้นเดี๋ยวมานะทุกคน อ๋อโอเคหนูลืมทุกคนหนูลืมเอาทุกคนไปด้วยแป๊บนึง กูว่าแป๊บนึงนะ โอเคมาแล้ว กูว่าทำไมมันแบบเออวิ่งเข้าวิ่งออกหนูเอาทุก กูว่าทำไมมันแบบเออวิ่งเข้าวิ่งออกหนูเอาทุก แป๊บนึงนะทุกคน
หาหาอากาศ
แต่แต่แต่
หนีตาย
หนีตายจากห้อง
เราจะไม่ล้างห้องน้ำเองอ่ะ
ไม่นะ ต้องดูท่อด้วยเหรอครับ
ต้องดูท่อด้วยเหรอครับคืออะไรอ่ะ
คือไม่มีใครทำให้ทุกคนเราต้องทำเรื่องพวกนี้เองหมดเลย
อ๋อใช่เราต้องทำเรื่องพวกนี้เองใช่เราข้างในเราก็ล้างเอง
แบบท่อตันเอยอะไรเอยเราต้องทำเอง
คือทุกอย่างซ่อมเราต้องทำเอง
ใช่ไขควงยังไขห้องน้ำเองเลยทุกคน บอกแล้วทีเจมเราถึกกันขนาดไหน
ของตัวเองกัน นี่แกะฝาท่อให้
แกฝาท่อเธอทำอะไรบ้าง
ไลฟ์อยู่
เนี่ย
ไม่หนู หนูหน้าที่คือกระจายข่าวสารให้ชาวบ้านชาวเมืองรู้
ปีโป้รู้โลกรู้
<laughs> ใครเตอะ กางเกงเจสไตล์ใหม่ มันคือผงโซดาไฟเขาบอก
อืมนั่นแหละเพราะว่าท่อมันตันไงแล้วแบบพี่ลีนาก็เอามาให้ใช้
อืม แล้วพี่ลินาทำยังไง
แล้วพี่ลีนาบอกนะว่ามันจะเหม็น
เหม็นนิดนึงนะคะ
แต่เออแต่เราเราไม่คิดว่ามันจะ
ไม่นิดนึงสี่คนทำแบบตุ๊บ
เราว่ามันแสบมากกว่าไม่ได้เหม็นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันแสบมันไม่ได้เหม็น มันแบบเตะเข้ามาในจมูกแบบ เมื่อกี้ออกมาน้ำมูกไหลเลย
แค่กลิ่น เหมือนอะไรเลยอ่ะ แค่กลิ่นน้ำหอมเพื่อนๆในห้องซ้อมหนูยังจะตายแล้วเลยแบบความฉุนอะอันนี้คือแบบแสบจมูกเลยอะอ๋ออยู่ไม่ได้
แล้ววันเนี้ย
ถ้าเราผ่านอันนี้ไปได้เราจะตรวจโควิดได้
ใช่ใช่
แล้ววันเนี้ยรัตนีพูดว่า ฉันรู้สึกว่าฉันอยากให้ทุกคนเลิกฉีดน้ำหอมและฉันรู้สึกว่าจมูกฉันกำลังจะระเบิดแล้ว มันพูดกับหนูวันเนี้ย